สวัสดีครับ ก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Error นะครับผม เห็นหลายคนเป็นกันนะครับ ของเซิร์ฟนะครับ Error แบบนี้ของเซิร์ฟ The Last Night นะครับ เห็นไหม ถ้า Error แบบนี้วิธีแก้นะครับ คลิกขวาตรงด้านล่างนะครับ ตรงพวกโปรแกรม Google อะไรที่เปิดทิ้งไว้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ run the messenger หรือเปิด process นะครับ เรามาหาชื่อตัวรันกัน ที่มันมีปัญหา นะครับ ชื่อตัวรันเกมเนี่ยเห็นไหม มันติดอยู่ กด end คือ quit process นะครับผม กด quit process เลยโอเค แค่นี้ก็จะหายแล้วครับ สามารถเข้าเกมได้เลยนะ เห็นไหมไม่มี error อะไรละครับผมมากครับผม